มีหมามาปลุกแต่เช้าเลย ใช่ไหมวิก อะไรวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีหมามาปลุกแต่เช้าเลย ไปทำงานกัน
A few moments later.
ครับ แวะซื้อข้าว นี่เป็นไง ข้างทางแบบถูกๆเลยนี่นะ ข้าว2ถุง แกงถุงหนึ่ง ไก่ชิ้นหนึ่งไก่ชิ้นเลยนะ อกทั้งชิ้นเลยนะ45 บาท โคตรถูกและอร่อยมากนะ ไป อันนี้ซื้อกินเอง เดี๋ยวซื้อพนักงานซื้อดีๆกว่านี้หน่อย นะ โอเค ไปครับ แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ให้พนักงาน เกาเหลาต้มยำนะ เอาไปใส่เส้นมาม่าเหมือนเดิมนะ วันนี้ ขอพูดนิดนึงเหอะ กี่คนนะ ติดเชื้อโควิด 6,000 หรือ 7,000 เฮ้ย มันเยอะขึ้นไปทุกวันแล้วคือแบบโอ้โห เป็นไปได้ไงคือออกเถอะลุง กลับไปเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านเถอะ บริหารแบบ ไม่ได้บริหารนะไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลย ให้มันดีขึ้นกับประเทศชาติเลย จริงๆ คือผมไม่อยากบ่นนะแต่คือแบบ ถ้าผมไม่บ่นผมไม่พูด ไม่แสดงความรู้สึกมันเหมือนแบบ สักวันกูต้องเป็นน่ะ สักวันพวกคุณทุกคนก็เป็น แล้วก็ตายแบบแย่เพราะไม่มีโรงพยาบาลคนตายคนเป็นกันหมดน่ะเหมือนอินเดีย
Okay.
คือมันต้องมีต้องคอเอาแล้วต้องรู้สึกว่าแบบ อยู่ทำไม่ได้อ่ะ คุณเฮงซวย คุณกระจอก โคตรกระจอกเลยแต่คือแบบ ดื้อ บ่นแต่เช้าเครียดแต่เช้าก็ไม่อยากพูดอะไรมากเอาเป็นว่ามาซื้อข้าวให้กับ ทีมงานแล้วก็ตัวเองนะครับเอาไว้กิน ไป กลับไปทำออฟฟิศ โอ้ยนี่ FOO เท่จริงๆเชียวนะเดี๋ยววันนี้ มาแนะนำนี่ดีกว่า Panel Line นะเพราะว่าเฮียมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องใช้ Panel Line หรือว่าการตัดเส้นที่เป็นสีสว่างนะเพราะว่ามัน
Okay.
ไม่ได้ดิเพราะว่านี่มันดำเราตัดเส้นสีดำเนี่ยมันจะดูแบบมันก็ดูไม่ออกอ่ะ มันไม่มีประโยชน์นะเห็นไหมเราต้องใช้ Panel Line สีนี้นะเดี๋ยวเฮีย
Okay.
ไปแนะนำให้ดูว่าตัดยังไงก็ตัดเหมือนกันนั่นแหละทุกคนเอ้ยนะแต่คือว่าตัดแล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะจ๊ะเฮ้ยนี่ซื้อมาจากทามิย่าวันก่อนเนี่ยเห็นไหม
Okay.
นี่ Light Grey 150 บาทนะใช้กันลูกบวชเลยทุกคนนะก็ไปลองดูนะจ๊ะนี่ประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีดำเห็นไหมมันมีลงมีร่องอ่ะเดี๋ยวขอไปทำงานแล้วไงแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะกับ Panel Line Accent Color Light Gray มาแนะนำกันจ้ะ หล่อเลย
2 hours later.
70 นิ้วใช่ไหมฮะ
75
75 นิ้ว
ทีวีทุกตัวจะไม่มีสต็อกที่หน้าร้านเขาจะเป็นการจัดส่งให้ลูกค้าที่บ้าน
ดิจิตอลทีวีใช่ไหม
เป็น Android TV ครับผม
ก็คือรับแบบปกติ Netflix อะไรเงี้ยได้หมดใช่ปะ
ได้
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามา อ่ะ เมื่อกี้นี้ไปดูทีวี75 นิ้ว ต้องปิดเสียงนิดนึงเพราะมันมีเสียงเพลงนะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ แต่คือว่า75 นิ้ว มีโปรโมชั่นแถมด้วย จะล็อกดาวน์อีกแล้ว นะเฮียไม่มีทีวีอยากได้แต่คือว่าราคามันไม่แพง75 นิ้ว 45,000 แถม เครื่องฟอกอากาศด้วยแต่ก่อนนั้นเนี่ยเคยมาดู ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะ ไม่มีมันไม่มีที่เก็บอะ แล้วก็ยังคิดอยู่ว่า กูจะเอาไปดูแหละวะเพราะทุกวันนี้ดูแต่ใน iPad แต่คือว่าเดี๋ยวจะล็อกดาวน์แล้วก็ลองดู เดี๋ยววันนี้จะไปลองดูที่ก่อนว่า มีที่ตั้งไหม จำเป็นไหม ต้องประหยัดไหมแต่ราคาเนี้ยมันแบบ มันดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งใครมีข้อมูลนะ บอกเฮียนิดหนึ่งว่าทีวีเซียวมีเนี่ยสเปคมันดีหรือเปล่านะอยากรู้เหมือนกันนะฮะก็ บอกกันนิดนึงถ้าดีก็จะได้จัดนะครับผมโอเค เลยเดินมาดูทีวีอันนี้อยากได้ นะครับผมหน้าตาก็ดูดีแขวนผนังก็หล่อนะหรือว่าจะรออ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันใครมีข้อมูลก็บอกเฮียนิดนึงว่าทีวีเสี่ยวมี่ตัวเนี้ย75 นิ้วราคา 40,000 กว่าบาทเนี่ยคุ้มไหมแล้ว ไอตัวฟังก์ชันมันดีไหมมันดู Netflix มันดูอะไรได้แต่เมื่อกี้เนี้ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันดูได้แต่ไม่รู้ว่ามีข้อจำกัดอะไรหรือเปล่านะเอาเป็นว่า ค่อยว่ากันละกันใครมีข้อมูลบอกเฮียนิดหนึ่งนะครับผมไปแล้วจ้ะ ไปดูอย่างอื่นต่อ ทุกคนวันนี้นะ เฮียจะมาแนะนำดีกว่าคือวันก่อนที่ไปทามิย่านี่จำอันนี้ได้ปะ Panel Line นะ Essence ซึ่งจริงๆแล้วเราใช้ตัดเส้นเราใช้อันนี้นะสีดำนะเหมือนตอนนั้นไปสีดำขาดตลาดอันนี้เฮียซื้อ
Okay.
light gray คือว่าเป็น สีเทาสว่างนะฮะก็ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเนี่ยเราต่อ GUNPLA แล้วเราตัดเส้นเราก็ใช้อันเนี้ยมันเป็นร่องเห็นไหมเป็นร่องๆสีดำๆเราก็ใช้อันเนี้ย ปึ๊บนะเฮียทำให้ดูนี่มาดูใกล้ๆ แบบเนี้ยเราก็ตัดเส้นแบบเนี้ยทั่วไป เนี่ยอย่างเงี้ยจิ้มเข้าไป เงี้ย เรื่อยๆนะฮะ เห็นไหม อันนี้ วันนี้ แนะนำง่ายๆเลยพอดีว่าจะทำตัว FOO ที่มันเป็นสีดำ Eco Par ตัวเนี้ย ก็เหมือนกันแต่คือว่าเราใช้อันนี้เว้ยนะสีเทามันก็จะทำคือตัวมันเป็นสีดำถ้าเกิดเราตัดเส้นสีดำมันก็มองไม่เห็นนะนี่เลยเฮียเขย่าไปแล้วล่ะ
Okay.
อ่ะ ชม นี่ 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 นะฮะ เฮียเคยแนะนำไปแล้วหลายทีนะครับผมเรื่องการตัดเส้นใช้ของ Mr. Weathering ก็ได้อะไรเงี้ยทามิย่าก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่คือว่าวันนี้มาแนะนำของทามิย่านะฮะเนี่ยมันเห็นเป็น
Okay.
มิติขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม นี่อะไรประมาณนี้ถ้าในกล้องเห็นก็จะเห็นชัดเจนขึ้น ประมาณนี้ เนี่ยเราตัดเส้นไปเรื่อยเปื่อยแล้วค่อยมาเช็ดนะ
Okay.
บางคนถ้าอยากให้เห็นเข้มๆก็ตัด2รอบก็ได้ นะแต่อย่าตัดเยอะแล้วกันเพราะว่ามันมีส่วนผสมของ enamel ที่มันเป็นแบบมันกัด นะฮะจะ แล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยจะตัดก่อนต่อหรือจะต่อก่อนตัดอะไรเงี้ยก็มีเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองทำมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
A few moments later.
นี่เราก็ตัดเสร็จแล้วเห็นไหมทุกคนนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมว่าจากเมื่อกี้เนี้ยมันดำปื้ดเลยแล้วพอตัดเส้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเส้นร่องขาวๆนะก็จะเห็นเป็นมิติของการเดินเส้นไปด้วยนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ panel line สีดำนะอันนี้ panel line สีออกเกือบขาวก็เป็นเทาสว่างเลยนะฮะก็จริงๆแล้วมันมีเยอะหลายแบบนะฮะ
Okay.
เฮียเคยทำคลิปไปแล้วเยอะมากไม่ว่าเป็นของทามิยาเองก็ดีหรือมิสเตอร์เวทเทอริงก็ดีนะอันนั้นเอาไปทำคราบเก่าได้ด้วยแล้วก็ตัดเส้นได้ด้วยนะฮะอันนี้เฮียก็เลยมาแนะนำกับตัวนี้นะจ๊ะนี่
Okay.
อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับผมสำหรับการเนี่ยเหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไร GUNPLA ที่มันเป็นตัวสีเข้มๆเนี่ยอันนี้ก็เหมาะนะแต่คือแล้วแต่คนชอบนะจ๊ะเพราะบางตัว GUNPLA บางตัวเป็นสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยบางคนก็จะตัดเส้นด้วยสีดำนะแต่ถ้าเกิด GUNPLA ที่มันเป็นเส้นแบบตัวแบบดำแบบเนี้ยนะก็จะแนะนำแบบนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าไอ้พวกสีดำอ่ะมันยังไงมันก็ตัดดูไม่ออกอะไรประมาณนี้นะจ๊ะนี่อันนี้ก็จะเป็นหุ่นแบบนี้ ว้าวนะฮะเฟี้ยวไปเลย FOO FOO สีดำเนี่ยเดี๋ยวเฮียมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะนี่เป็นไงหล่อไหมหล่อไหมอ่ะโอเควันนี้ไม่มีอะไรขออนุญาตไปทำงานต่อนะจ๊ะไป วันพฤหัส ฝนก็จะตกแล้วเนี่ยเห็นไหม มืดตึ๊บเลย แล้วก็มีข่าวว่าจะล็อกดาวน์ก็ได้ครับ ห้างร้านผมก็ต้องปิดไม่มีรายได้แต่คืออยากให้มันจบก็ต้องช่วยกันแต่คือมันไม่จบไง มันไม่จบเพราะอะไรมันไม่จบเพราะว่ารัฐบาลเราไม่มียาดีๆสุดท้ายล็อกดาวน์ไปมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่มียา มันมีเชื้ออีกมันก็ติดอีกมีเชื้ออีกก็ติดอีก แล้วได้ยาไม่ดีไงก็เลยประมาณนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะเอาเป็นว่า ช่วงนี้ก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมเมื่อกี้นี้เป็นไงแนะนำไอ้ตัวการตัดเส้น panel line ที่มันเป็นสีเทาให้ทุกคนดูแล้วนะก็เพราะว่าอันนี้มันอาจจะต้องใช้แบบนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ใช้ไอ้ตัว ปากกา marker มันเป็นสีดำๆไงแต่คือว่าปากกามันไม่มีสีขาวก็ต้องใช้ประมาณนี้ก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะครับผมก็ไปลองใช้หรือว่าไปลองหากันดูตามร้านGUNPLAมีหมดน่ะมีทุกสีนะฮะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงครับผมกลุ่มนะต้นช่วงนี้อยู่บ้านก็ไปดูที่กลุ่มนะ GUNPLA of Thailand นะไปดูว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนหาความรู้ในนั้นได้เลยนะครับก็ฝากทุกคนเข้าไปดูก็ไปเจอเฮียกันในนั้นแล้วก็เพื่อนๆเยอะแยะมากมายวันนี้ไปแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา6 โมงจะทุ่มแล้วเอาข้าวให้มาวิกกินแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายดี สวัสดีครับบ๊ายบาย